มาแม่น้ำมูลคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่อยากให้เปิดกล้องเพิ่นก็ยืนเปิดเฉยพี่น้องเห็นบ่ <laughs> เอา EP 42 เอาร่องนี่ล่ะเป็นพระเอก เอาติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเห็นแม่หมาเนี่ยตัวหนึงพี่น้องเบิ่ง ตัวปลา EP 42นี่ก็ อยู่ในโม่นคือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันไปยาวๆ
บ่ ชอบใช่ไหม
นี่มาอีกแล้วพี่น้องแต้มนึงเลย ตั้งกล้องไว้เลยพี่น้องเอ้ยถือเอา ติดตามกันไปยาวๆ EP 42นี่ มาน้ำมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ลองได้แล้วพี่น้องคุณ ตัวปลา ปลาต่อเดี๋ยวลูกบ่แม่นบ่ เอาหาหมองตั้งกล้องบ่ได้ได้ถือเลยพี่น้องเอ้ยเอา EP นี่ EP 42เอาติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง พุ่นล่องอะไรอีกแล้วพี่น้องพุ่นแต้มหนึ่งพุ่น พุ่นยายกี้พี่น้องเอ้ยพุ่นเรือเพิ่นอยู่พุ่น ขาดเพิ่นบ่ได้หรอกครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องร่องดิดเอาขึ้นนี่แล้วพุ่น เอาร่องดิดนี่ล่ะเป็นพระเอก EP 42พี่น้อง เอาท่านร่องนี่ล่ะเป็นพระเอกเอา ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย หาปลาแม่น้ำมูลอีกละ EP นี่บ่มีหม่องไปอีกแล้วพี่น้องน้ำฝายก็บ่มันท่า มีแต่น้ำปลาบ่มี หนีจากนี้บ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยเอา มาอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มหนึงเลยพี่น้อง เอา EP 42นี่ครับติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องพุ่น เสียนเกิดเอาปลาอยู่พุ่นต้นหนาเรือพุ่นมันติดอันนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นปลากระแยงโพ EP นี่ ในคนตัดคลิปมานำพี่น้องนี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะเป็นคนตัดคลิป ลูกชาย มากับลูกชายสองคน EP นี่พี่น้องเอ้ย มาหาปลาแม่น้ำมูลคือเก่าล่ะ ไปน้ำฝายก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยปลาบ่ค่อยมีก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิป โทษหลายๆเลย FC เอ้ย บ่ค่อยได้เฮ็ด คลิปไปหม่องใดก็บ่ได้ปลาก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง มามูลหม่องเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาติดตามกันไป EP นี่42 EP นี่ก็ลุ่มๆดอนๆพี่น้องเอ้ยมาอีกแต้มหนึ่ง ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง บ่มีหม่องตั้ง มาเรือรองประธานมื้อนี้ มันก็เลยบ่มีหม่องตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย เอา EP นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆเลยพี่น้องพุ่นเสี้ยนเถิดเอาเราบ่พุ่นข้างหน้าพุ่น <laughs> พุ่นเบ็ดเพิ่นพี่น้อง ไอ้เบิ่งพี่น้องลองเอาเลยพุ่นเอ้ยตัวปลาเริ่มงามแล้วครับค่ำนี้ละ EP นี่เอา เฮ็ด EP นี่ก็ลุ่มๆดอนๆพี่น้องเอ้ย
มันเย็นมันก็ถึงมาหลาย
พุ่นพี่น้องเสี้ยนเถือดเอาเลยพี่น้องพุ่นพี่ว่าพุ่น พุ่นเอ้ยเพิ่นนั่งอยู่หม่องถ่ายพุ่นพี่น้องเอ้ยนั่งเรือ ลองมื้อนี้ EP 42นี่ ใกล้สิค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย EP นี่เอาติดตามกันไปยาวๆกลางคืนก็บ่ได้เฮ็ดดอกคือหรือจังไดนี่ล่ะ พุ่นพี่น้องเสี้ยนเถือดได้ปลาแล้วพุ่น ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย EP นี่เอา ตัวบักใหญ่นึงนะเพิ่นพุ่น เอาติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย EP 42นี่ ค่ำมืดตื่นตายเลยพี่น้องลุ่มๆดอนๆลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องอยู่เทิงเรือบ่มีหม่องตั้ง เอา EP นี่ก็ จูมูนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย หาปลาเอา ค่ำนะพี่น้องเอ้ย เด็กกลางคืนนี่ก็ได้ EP ที่มาอีกเลยพี่น้อง ลงเรือลงหยังอีกก็ได้ FC ทั้งหลายคันมา เขื่อนปากมูลก็รักษากฎกติกาชาวบ้านเขาดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาห้าม ปืนลงมาห้ามเอาอัน ถุงออยลงเขาก็เฮ็ดตามเขา คัน FC บ่รู้จักคนอยู่ในเขื่อนก็บ่จำเป็นจะลงมานะพี่น้อง เพราะว่าเขาห้าม นำฝั่งเพิ่นก็บ่ค่อยห้ามปานใดดอกม่วนลงหลอกลงเรือนี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดตามกฎเขาเจ้าเขาก็บ่ค่อยว่าดอกก็มีผู้ว่าผู้บ่ว่าแน่นะพี่น้องเอ้ย เอ้า EP นี่ก็ เฮ็ดกลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มากับรองฤทธิ์ มากับลูกชายพุ่นน่ะคนตัดคลิปอยู่พุ่นเทิงท้ายเรือพี่น้อง EP นี่หม่องตั้งกล้องบ่มีพี่น้องลุ่มๆดอนๆแน่ โดนน่ะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ หาปลาก็บ่ได้ปลาก็เลยบ่ได้ลง เปิดไฟได้ใส่พุ่นนี่บ่พุ่นพี่น้องพุ่นสร้างเถิดพุ่น เอาแล้วพุ่น แต่เถิดอยู่ท้ายเรือพี่น้องเอ้ยกลางคืนก็เลยเฮ็ดคลิปเห็นบ่พุ่น เอ้า EP ก็เฮ็ดคลิปรุ่นๆดอนๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกลางคืนอีกละ EP นี่มาค่ำหลายพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยระยะนี้ บ่ได้มีหม่องไปไส ไอ้นี่พี่น้องนี่
เอาให้เท่าใดก็บ่ยัง
อีกแต้มหนึ่ง กลางคืนได้กลางคืนกันได้ EP นี่เอาติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย
นี่นะเสียหัวเรือหัวรถหัวเรือบ่ยัง นี่เบิดแล้วของผมว่าอยู่หั่น นับ1 ฮอด 10บ่ได้
มาอีกเลยพี่น้องนี่ ดอนดอนที่กลางคืนนะ EP นี่ อีกกลางคืนนี่นะพี่น้องมา ค่ำหลายมามืดหลาย มาอีกเลยพี่น้องคุณ ตัวปลา เด็กมาค่ำมามีแต่ตัวงามๆมาที่นี่กลางคืนเอ้า เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยคันมา คันบ่ฮู้จัก ผู้ใดก็ เฮ็ดตามกฎชาวบ้านเพิ่นครับ เพิ่นบ่ให้เอาถุงออยลง แต่ว่ารู้จักคนใน หมู่บ้านน่ะมันดีพี่น้องเอ้ยมันจั่งบ่มีปัญหาหยัง
บอกกูก็ได้แล้วเนาะ
นะนี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ ทำบ่ยอมนี่แหละ
ตัวหนึ่งนี่ล่ะ
ตัวใหญ่ยังบ่ได้อะไรครับ
EP นี่ก็เบิ่งกลางคืนเด้อพี่น้องอยู่เทิงเรือหัวหน้าเพิ่นพุ่น อีกกลางคืนอีกละ EP นี่ก็แล้วติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย แกงหน้าแกงหลังในกล่องเอาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> สายเบ็ด เรือกะตีอยู่เงียกอยู่เงียกอยู่เอ้า ปลาต่อพี่น้อง ใส่แล้วคือเศร้าตอดอ่ะ
น้ำสิได้ขึ้น
หืม
มันจะน้ำสิได้ขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้ น้ำค่อยลง
ตอนน้ำมันไหลขึ้นแล้วก็ โอ้ยสิมาสับ
เออบ่ทันซ้ำ <laughs> บ่ทันซ้ำ เห็นไหม
ปลาที่ดี เป็นเบ็ด คิดว่า
ใช่คือบ่ตอดอะปลาว่าที่
พ่อเนี่ยอยู่ คืน กลายเป็นเหี้ยอะไรขึ้นได้ป่ะ
หือ
กลายเป็นเหี้ยอะไรขึ้นได้ป่ะ
โอ้ไหลกลับล่ะ
ครับมันไหลอวดเขาไปหามันไปโจมหมดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง พุ่นเบิ่งปลาสอยพุ่นพี่น้องเออปลาอันนี้
นี่อ่อนหน่อย
ปลาย่อนหน่อยเต็มหนึ่งอยู่พุ่น ปลาแตกออกพุ่น ย้อนลงข้างเรือเลยพี่น้องเบิ่ง น้ำไหลกลับเลยพี่น้องเอ้ยไปที่นี่ ที่กีดน้ำไหลอยู่หัวเรือมาที่นี่ไหลกลับมาถ่ายเรือเขาคอยปล่อยน้ำคอยลง
ก็ยอมเนาะ
ถ่ายเห็นปลายเบ็ดปลาผัดตอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพุ่นอู้พี่น้องเอ้ยยามคืน เขื่อนปากมูล ออกเมื่อพี่น้องคอยไปปิดคลิปกันอยู่ฟัง2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย นะ EP นี่ก็พอได้ต้มได้ สิได้ขายพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วพี่ อันนี้ม้วนนี่แต่เว้นพี่น้องนี่ม้วนเป็นถุง กลางคืนก็ได้อยู่
เอาขึ้นมาสองรอบ
เอามาแช่ไว้กลางเว้นก็ได้มาแหน่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ถ่าย คลิปมันเฮ็ดบ่ค่อยสะดวกครับพี่น้องเอ้ยเขาบ่อยากให้เฮ็ดอยู่ เขื่อนเฮา เขาบ่ให้ถ่ายคลิปก็ถ่ายเสื่องๆเอาพี่น้องเอ้ยจะมาบ่ค่อยได้เห็น ครับ ถุงนี่ก็คือสิแต่กลางเว้นนะพี่น้องเอ้ย EP นี่เฮ็ดสองเทื่อกลางเว้นพร้อมกลางคืนพร้อมพี่น้องเอ้ย พอได้ต้มอยู่ FC เอ้ยมาเขื่อนปากมูลก็ เฮ็ดตามชาวบ้านเขาว่านะครับคันบ่ฮู้จักไผก็มันสิมายากแน่นะพี่น้อง เขาห้ามชาวบ้านเพิ่นห้าม ถุงออกถุงออยเพิ่นบ่ให้เอาลงกับเฮาบ่ต้องเอาลง เฮามาได้อยู่คันเฮารู้จักเขานะพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นห้าม คือเพิ่นห้ามเลยก็คือห้าม บ่ให้เอาถุงออยลง เอา EP นี่ก็ พอได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ย EP 42มานำกันกับลูกชายสองคนนี่นะพี่น้องเพิ่นตกสองคนได้ซ้ำนี่ละ นี่ละผู้นี้ละตัดคลิปลงคลิป มาตัดมา ปิดคลิปอยู่เทิงรถนี่ละพี่น้อง เอา EP นี่ก็ให้ FC ป๋าเบิดหาอยู่หากินอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน โทษได้หลายสาวหันบ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่อง มาหม่องนี่ละเขื่อนปากมูลคือเก่านี่หม่องมันหมาน EP นี้ก็ให้ FC ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากินอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ถูกหวยรวยเบอร์ โควิดก็ให้มันผ่านไปไวๆพี่น้องเอ้ย สู้ๆไปนำกันโควิดก็ได้พี่น้องเอ้ย กลุ่มเสี่ยงก็อย่าไปใกล้ เอาส่ำนี้ละพี่น้อง EP หน้าจั่งว่ากันใหม่ สวัสดีครับ